เอามาแล้วก็ตู้เย็นเอา ชุดนี่ไอ้ชุดไอ้ โต๊ะกินข้าว
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ โอ้คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูบ้านสวยครับ นี่เป็นห้องครัวครับ นี่ครับสวยงามครับ ตรงนี้จะเป็น ที่วางของครับ ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นเคาน์เตอร์เป็นที่ล้างจาน โอ้สุดจัดครับ นี่ข้างในเฉพาะห้องครัวนะครับนี่ จะเป็นห้องครัว ส่วนตัวบ้านก็จะถัดไปครับ นี่ครับตัวบ้านก็จะเดินออกมา
อันนี้ประมาณ4 ตัว
เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับครู
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋า
มีอะไรครับ
มีอะไรครับ
เอ้ามาทำอะไรนี่
มาดูบ้านหลังใหม่แล้ว
เอา โอ้ป๋าตุงสงสัยอยากได้บ้านใหม่ครับ นี่ครับมาดูบ้าน โอ้สวยงาม นี่ครับ
ดูคุณขึ้นแล้วนี่ ของอยู่ แต่ว่า
ฝั่งทางนี้จะเป็นที่จอดรถครับ เป็นโรงรถ แล้วก็ นี่จะเป็นบ้านครับเป็นตัวบ้าน เดี๋ยวเราจะไปสอบถามครูว่า เฉพาะบ้านนี้เท่าไหร่ ตรงนั้นจะเป็นเรือนรับรองครับ ครูครับ
ครับ
อยากทราบว่าไอ้ตัวเนี้ย งบเท่าไหร่
เฉพาะตัวบ้านนะครับ
ใช่ไหมใช่ครับใช่
เฉพาะตัวบ้านน่าจะอยู่ประมาณสัก รวมอุปกรณ์รวมเสาเข็มรวมอะไรก็ประมาณ2.8 ล้านครับ
2,800,000
ครับ
คือ2,800,000นี่
ข้าวเหมาครับ
เหมา
ใช่
อุปกรณ์เรียบร้อยเบ็ดเสร็จ ทุกอย่างยกเว้น แอร์
ใช่เอม่านผ้าม่านหรือว่าเฟอร์นิเจอร์
อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ยกเว้น
ใช่
เฉพาะตัวบ้านนะครับ280,000ตอกเสาเข็มอย่างดีเนาะ
เสาเข็ม6 เมตรตัวใหญ่สุดครับ
นี่ครับ
แล้วก็ ทุกวันนี้น่าจะไม่ได้นะราคานี้ครับ
ไม่ได้นี่ เหล็กมันแพงเนาะ
เหล็ก ใช่ครับวัสดุ
เพราะเราสร้างแต่เหล็กมันยังไม่ขึ้น
ใช่
นี่ จะเป็นคน ครูจะเป็นคนดูแลทุกอย่างเลยครับที่นี่
ครับ ใครอยากได้สนใจก็
ติดต่อครูเลย
ติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวผมจะบอกผ่านให้ครับไม่มีส่วนได้เสียอะไรครับก็บอกผ่านได้
นี่ อ๋อ บอกผ่านใช่ไหมจริงไหมไม่มีส่วนได้เสีย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับฝั่งนู้นเป็นเรือนรับรองจะมีสระว่ายน้ำครับ เรือนรับรอง
นี่เป็นหินกาบครับ
อันนี้ก็
ปูนหินกาบ
ดีไซน์แบบไม่ต้องเรียบเนาะเป็นขรุขระเลยเนาะ
ใช่
คือเขาแบบเขาเรียกอะไรนะ
มันเป็น
สไตล์แบบอะไรนะ
ศิลปะ
ศิลปะ ศิลปะ <laughs> เป็นบ้าน2ชั้นกี่ห้องนอนครับครูนี่
สี่ห้องนอนครับ
4ห้องนอน กับ
สามห้องน้ำ
3ห้องน้ำ นี่ครับ4ห้องนอนกับ3ห้องน้ำนะครับ
หนึ่งห้อง
เฉพาะตัวบ้านนะครับไม่รวมครัวเนาะครูเนาะครัวนี่ต่างหากเนาะ
ครัวที่อยู่ด้านหลังเมื่อกี้อันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวเฉพาะตัวบ้าน ป๋าตุงก็สนใจอย่างแรงครับ
มีน้ำไหลออกอยู่น้ำประปาบ่อน
ป๋าตุงจะเอาแบบนี้เลยเปล่า
น้ำบาดาลครับ
ถูกวันที่หนึ่งก็แล้ว
โอ้ นี่ครับ
มี งบประมาณ
คือ ที่เรามานะครับที่เรามาเราไม่ได้มาจะสร้างบ้านหรือทุบบ้านอะไรนะ <laughs> คือเรามาเรามีงานครับงานของเราก็คือ นี่ครับงานของเรา ย้ายต้นไม้ครับ ย้ายต้นไม้ นี่ครับต้นไม้ประมาณ5ต้น ต้นไม้ที่จะย้ายนี่คือเราก็มาปลูกนะครับ เราปลูกเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาครับ ทีนี้เจ้าของบ้าน นี่ครับ เจ้าของบ้านบอกว่าไปดู นี่ครับต้องย้ายครับคือปลูกไม่ได้ตำแหน่งนะครับ ต้องย้ายไปข้างหลัง นี่ เราก็เลยมาดูงานครับต้องเอาไมคโครมา ขุดย้าย นี่ครับ แล้วก็เอาพวกเศษไม้นี่ออกครับ จะมีต้นใหญ่อยู่ต้นเดียวครับต้นนี้ครับ นอกนั้นจะเป็นต้นเล็กๆ ต้นนี้ซื้อมาจากกรุงเทพนะครับซื้อมาจากกรุงเทพ โอ้ราคา10,000 กว่าบาทนะครับต้นนี้ ส่วนต้นนี้ก็ไม่ถึงหมื่นครับ สวยงามมากครับอาณาจักร <laughs> เป็นการวางแผนที่ลงตัวนะครับฝั่งนี้ก็เป็นโรงรถฝั่งนู้นเป็นเรือนรับรองครับ นี่ก็เป็นตัวบ้าน เราจะขึ้นบ้านวันที่ภายในวันที่1ธันวาหรือเปล่า ทำเอ้ย1 มกรา1 มกราครับ น่าจะมกราแหละ ขึ้นช่วงปีใหม่พอดีครับ โทนสีเรียบๆครับไม่หวือหวาไม่ฉูดฉาดครับ แต่สไตล์ทรงนี่สวยครับแต่สีนี่ เรียบๆมองแล้วสบายตาครับ
รถเกี่ยวมันข้าวมันฟูอะไรทำนาเหลืออะไรไหมอะไรเงี้ย สามารถ
สีมันมองแล้วสบายตาเนาะ
น่าทำครูเนี่ยว่างๆเนี่ย สร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเองเนี่ยแล้วก็ใส่ไป
ให้สีมันมองแล้วมันสบายตาดี
ใช่เป็นสีสไตล์ modern ครับ
มันเรียบๆง่าย
แล้วเวลาเราออกแบบโรงรถแล้วก็ออกแบบห้องพักเนี่ยเราก็พยายามให้มันล้อกัน
ๆอ๋อ
เพราะว่าตรงนี้เราทำเองเราออกแบบ
นี่ครับจะมีสระว่ายน้ำครับ
แต่ว่าก็เอาตรงนี้ไปเก็บ
เรือนรับรองครับ
ดูให้ ห้องเราเข้ามา ทำแบบ ออกแบบจาก
โอ้สระว่ายน้ำไม่เคยล้างเลย <laughs>
เพราะว่าออกแบบได้ห้องนอน
ตอนนี้ก็เหลือจัดสวนครับ จัดสวนย้ายต้นไม้จัดสวนเอาดินมาปรับ
เดียวกัน
พื้นที่
แต่จริงๆไม่ใช่
แบบเอง
เพราะว่ามันมีแค่เจ้านี้ที่เขามาเหมา
ครับ หมอพวกเราก็มอง
ครับหลังจากนั้นผมรับ
มันก็ต้องเป็นแบบเหมือนกันเนาะ
ใช่
สไตล์คล้ายๆกัน
อย่างตรงเนี้ยตอนแรกผมออกแบบมาก็เสามันไม่ได้หินกาบพอใส่หินอันนี้เป็นหินผมก็ปรับให้เขาหินกาบเข้ามา
อ๋อ
บัวเนี่ยดูบัวครับบัวเหลี่ยมผมก็ใช้บัวเหลี่ยมวิ่งไปตามต้น มันเป็นเส้น
เราใช้บัวรดน้ำได้ไหม
อ่า
<laughs>
เห็นไหมล่ะคือคนที่เข้ามาน่ะถ้าเราไม่บอกว่าเฮ้ยพวกนี้ เราทำเองเขาไม่รู้หรอกเขาคิดว่าเป็นคนเดียวกันที่ทำมา
อืม
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราพยายามทำให้มันล้อกัน
นี่ออกแบบเองแบบเองนี่บอกหรือว่าเราแค่ร่างรูป
ให้มันลงตัวเลยเนาะ
ไม่ครับผมใช้
ร่างออกมา
โปรแกรม SketchUp
อ๋อ
SketchUp ออกแบบให้มันเป็นตัวอาคาร ที่เป็นแบบนี้นะจบมามันต้องเป็นอย่างนี้สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้หลังคามันเป็นอย่างนี้เป็น modern นะอะไรเงี้ยครับแล้วห้องก็เป็นสามห้อง ที่เหลือพอเรามาจัดรายละเอียดก็ใส่สีใส่บัวใส่ อะไรไปมันก็ให้มันมาล้อกัน ผมไม่ได้ไปเขียนแบบว่าโอ้ใช้เหล็กเท่านั้นเท่านี้ฐานเท่านั้นเท่านี้ไม่
อ่า
ผมจะออกเป็นตัวอาคารมาเลย
ถ้าไปอยู่ตรงไหนที่เราถมเนาะ เด่นมากเลย
ก็ใช่ไงที่
เด่นแล้วนี่
คิดแบบลองยกตัวนี้ไปตั้งตรงนั้นแบบ
เด่น
เออ
ใครขับ
โอ
เออ
ผ่านไปผ่านมาเนี่ยมันต้องหา
้
ตระหงานเลยแหละ
แต่กับตรงข้ามกันตรงนี้คือมัน
เป็นป่า
เป็นป่าแล้วมันเป็นแค่คนในบ้านนี้ที่ขี่อ่ะเขาก็จะเห็นแต่ว่าเขาก็จะหันมองตลอดนะ
อืม
เด็กๆมาเขาก็จะหันมอง
มองแล้ว
ถ้าอยู่ตรงนั้นนะโอ้โห
อยู่ตรง
จะเป็นเจ้าเดียวกันที่ผมถมว่า3 ไร่นะครับ เจ้าเดียวกันเลย
อันนี้ครูอันนี้เนื้อที่กี่ไร่เนี่ย
สองไร่
2 ไร่
สองไร่
ถ้าไปอยู่ตรงนั้นนี่แบบอลังการงานสร้างอ่ะ ใครผ่านมาผ่านไปต้องเหลียวอ่ะต้องเหลียวมอง
เวลาไอ้ตัวจัดวางนี่ก็พยายามให้มันสว่างเพราะว่าเขา ควรจะมีหน้าบ้านเนาะก็พยายามเลือก และข้างหลังตอนแรกก็ไอเดียก็เหมือนกับว่ามองว่าเป็นจะทำเป็นสวนผักสวนอะไร
นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ
อันนี้มันเป็น
คลิปนี้สวัสดีครับ
แล้วสุดท้ายมันก็